สวัสดีครับ นี่คือควันหลงมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ 30 เมษายน บทวิเคราะห์มวยไทยเจ็ดสีหงแดงวันนี้เข้าเพียงแค่ 2 คู่ แต่ขณะที่เข้าเพียง 2 คู่ก็ถือว่าเป็นบทวิเคราะห์ที่มีคุณภาพ วันนี้คู่ 1 กับคู่ 4 ถือว่า เป็นคู่ที่พลิกล็อกวินาศสันตโล เอาแบบ soft ๆ 5.5 ริกเตอร์พอ บทวิเคราะห์มวยไทยเจ็ดสีวันนี้คู่หนึ่งนะหงแดงให้อยู่สิงห์ฉลาม วันนี้สิงห์ฉลามเปิดมานี่ต่อ 5-3 หมดยก 3 สิงห์ฉลามต่อ 15-1 มวยคู่นี้ FC หงแดงนะ ถ้าเกิดว่าเล่นพลาดเล่นเสียนะ ปีนี้ทั้งปี หยุดเล่นมวยไปก่อน เอาคู่หนึ่งก่อนนะ ปีนี้ทั้งปีให้หยุดเล่นมวยไปก่อน นั่งดูชาวบ้านเขาเล่น วันนี้ถ้าคุณเล่นสิงห์ฉลามแล้วคุณเสียตังค์นะ เลิกเล่นมวยไปก่อน ส่วนคู่สี่เหมือนกัน คู่สี่นี่หมดยก3เพชรทองหล่อต่อ 71 วันนี้ถ้าอยู่เพชรทองหล่อแล้วเสียตังค์ก็หยุดเล่นมวยไปก่อน ปีหนึ่งดูชาวบ้านเขาเล่น วันนี้ขอบอกว่าบทวิเคราะห์มวยไทยเจ็ดสีหงแดงเข้า2คู่ ขณะที่พลาด2คู่ ก็ยังสามารถออกตัวได้ FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจของคนทำงาน มาที่คู่หนึ่งคู่หนึ่งก้องชัยวัฒน์เกียรติชัยวัฒน์เจอสิงห์ฉลามสพงษ์อมร เลทเปิดสิงห์ฉลามต่อ 5-3 วันนี้ขอบอกว่าก้องชัยวัฒน์มันมาดีจริงๆวันนี้มาใหญ่กว่า วันนี้ไม่มียุบไม่มีย่นวันนี้สู้นะ สู้กับสิงห์ฉลามได้สนุก เดือด แล้วได้เป็นคู่ดูเดือดของช่องเจ็ดสีด้วย3ยกแรกดูเป็นรองนะ3ยกแรกนี่ก้องชัยวัฒน์ดูเป็นรอง 15-1 ยก4ออกมาเดินเบิดเกมนะเดินชนเดินเสียบเดินแทงเดินเสียบเดินแทง วันนี้สิงห์ฉลามผม เล็ก เป็นรองเรื่องของสรีระเป็นรองเรื่องของรูปร่างโดนเสียบโดนแทงโดนแล้วยุบเดินแล้วย่น หมดยก4ราคาพลิกกลับมาอยู่ก้องชัยวัฒน์ ยก5ออกมาคุมรูปมวยนะเสียบแทงเสียบแทงขณะที่สิงห์ฉลามเดินต่อยแต่ก็ไม่มีผลครบ5ยก ก้องชัยวัฒน์หักปากกาเซียนนะเบียดเฉือนชนะสิงห์ฉลามสพงษ์อมร ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ มวยคู่นี้หงแดงให้อยู่สิงห์ฉลาม หมดยก3สิงห์ฉลามต่อ 15-1 FC วันนี้ถ้าอยู่สิงห์ฉลามแล้วเสีย วันนี้หยุดเล่นมวยไปเลยนะปีหนึ่ง หยุดเล่นมวยไปเลยปีหนึ่งนั่งดูชาวบ้านเขาเล่น มาที่คู่2คู่2เพชรลีลาเอ็มยูเนเจอพรพิทักษ์นครสามมิตรแท็กเตอร์ เลทเปิดมาเพชรลีลาต่อ 3-1 วันนี้หงแดงให้อยู่ไปที่เพชรลีลา ทุกอย่างดีกว่าหมดดีกว่าเป็นเข่งอะ วันนี้ถ้าเพชรลีลาแพ้ถือว่าเป็นการพลิกล็อกแบบวินาศสันตโล เพชรลีลาใช้เวลาแค่2ยกนะ วันนี้เผด็จศึกพรพิทักษ์ แบบแพ้น็อกหมดทางสู้ เพชรลีลาผ่านเข้าสู่รอบรอง เลทเพชรลีลาต่อ 3-1 หงแดงให้ต่อไปที่เพชรลีลามาที่คู่3คู่3ราชเดชสอเพชรจำรัดเจอกับเพชรพฤหัสศิษย์นายกทวีปประพงศ์ มวยคู่นี้นะเลทเปิดมานี่ราชเดชต่อ 5-3 ราชเดชมวยทางซ้ายหงแดงให้ต่อไปที่ราชเดช วันนี้ราชเดชแข้งซ้ายทำงานดีมาก วันนี้ดักบวกหมัดบวกศอกแข้งซ้ายออกเนื้อเนื้อเน้นๆขณะที่เพชรพฤหัสนะวันนี้เดินชนแข้ง เล็กกว่า เดินเบียดเดินชนนะต้นๆทำได้ดีแต่ปลายๆโดนแล้วยุบแล้วย่น วันนี้ต่อยเท่าไหร่ราคาก็ไม่มา วันนี้แพ้จริงๆ เพชรพฤหัสแพ้วันนี้หงแดงให้อยู่ไปที่ราชเดช สุดท้ายราชเดชชนะคะแนนขาดลอย มาถึงคู่เอก คู่เอกหมามงคลพักยก ทีเฮดเจอกับเพชรทองหล่อโจนูโว มวยคู่นี้ ขอบอกว่า ถือว่าเป็นหนึ่งของคู่มวยที่พลิกล็อกมากๆวันนี้หงแดงให้ต่อไปที่เพชรทองหล่อ ใครอยู่เพชรทองหล่อวันนี้เสียตังค์นะเลิกเล่นมวยไปปีหนึ่งนั่งดูเพื่อนเล่น เลทเปิดมาเพชรทองหล่อต่อ 3-2 ตลอดการชก 1-3 นะมหามงคลพยายามออกอาวุธแต่เพชรทองหล่อมันทำได้ดีจริงๆดีกว่าทุกเรื่อง หมดยก4หมดยก3นะต่อ 71 ขึ้นมายก4หงแดงไม่ทราบทองหล่อเพชรทองหล่อมันคิดอะไร ยก4นะเพชรทองหล่อเดินเข้าไปรับอาวุธทั้งยก เดินเข้าไปรับอาวุธทั้งยกเลย ดูว่าเดินเข้าไปรับหมัดรับศอกเมานะ แต่ขณะที่เมา1 2 3ก็ยังดูดีกว่า หมดยก3เนี่ย มหามงคลได้รับอัดฉีด 350,000 นะ ได้รับอัดฉีด 350,000 วันนี้นะวันนี้ผู้จัดการค่ายพี่บี วันนี้บินตรงมาจากเชียงใหม่ มาดูแลการชกเองที่ช่อง7ขณะที่เทรนเนอร์ป๊อปจรัสต่อหลัก2นะ ควบคุมการฟิตซ้อม วันนี้ขอบอกว่า มหามงคลมันชกดีจริงๆยก4เนี่ยทำได้ดีเยี่ยมยก5ก็ยังออกมาออกอาวุธเดินแลกเดินบทเดินเบียด หมด5ยกมหามงคลยังไม่เชื่อสายตาตัวเองเลยว่าจะได้รับการชูมือ กรรมการรวมใบให้คะแนนนะหันไปชูแดง แดงพลิกล็อก ในระดับเป็นรอง 15-1 พี่อั๋นควันออกหูเลยโอ้โหมวยผมแพ้ได้ยังไง มวยผมไม่น่าแพ้ ขอบอกว่ามวยมันแพ้ได้ มวยนะมันแพ้ได้ อย่าเชื่อใจอะไรทั้งสิ้นเข้าถูกปังเอาสองข้าง มวยคู่นี้เข้าถูกเอาสองข้างถ้าคนอยู่เพชรทองหล่อแล้วเสีย วันนี้ต้องเลิกเล่นมวย บทวิเคราะห์หงแดงวันนี้ให้อยู่เพชรทองหล่อ FC ท่านใดมวย4คู่ในวันนี้ ได้ทุกคู่แสดงตัวเข้ามาหน่อย วันนี้เวลาหมดเวลาก่อนจากการหงแดงขออวยพรให้หงแดง ขออวยพรให้ FC หงแดงนะปราศจากโรคภัยไข้โควิด เฮงเฮงรวยรวยกันทุกคน วันนี้หมดเวลาสวัสดีครับ